มาหอด ตบใส่กันโลดเว้ย พี่กายสิสั่งซื้อแล้วซื้อตบดิ โอ้ย แบกของขึ้นมาก็จะตาย มาแล้วครับมาแล้วครับเทศกาลการซื้อครับ อาทิตย์นี้จะทยอยมา เรื่อยๆนะ เผลอๆช่วงบ่ายจะได้ไปเอาอีกนะเนี่ย เดือนนี้ เดือนซื้อของเลยนะซื้อของอัดตู้นะทีนี้เพราะมันหนาวแล้วจะได้ไม่ต้องแบกของมันยุมันห่วยว่ามันหยังดอก ก็ได้แบกที่เก่าหรอวะ ซื้อเก่งแต่แม่นคอยนี่ล่ะ กินไปมันก็หมดไปเนาะ มันซื้อมาเก็บเนาะ บอกไปแล้วอาทิตย์นี้ท่านใจเด้อพัสดุมาหลายแห่งอาทิตย์นี้ จะพาแม่ไปซื้อโอ้พาแม่ไปเอา โอ้ยแพ็คของแม่ ที่บ่ให้เปิดบ่แม่เอ้ย ก๋วยจับเรือรถ สาม ห่อ เย็นตาโฟ เรือรถสามห่อเย็นตาโฟสามห่อ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเขาว่าท่านได้กินได้มั้ยนี่กินแต่กาแฟสองแก้วเออแก้วหนึ่ง กับพ่อใหญ่เท่านั้นนะ ก่อนไปอบรม ปกติเย็นตาโฟมันน่ะบ่ค่อยกินเลย แทบจะบ่กินก็ว่าได้ อันนี้ก็จับเวียดนามก็จับเมืองอุบล สามห่อร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ สงสัยแถมห่อหนึ่งเพราะปกติสามห่อร้อย เพราะลูกสาวผู้นี้นะมาแถมมาตลอด อันนี้ทุเรียน ทุเรียนทอด คิดอยากกิน ซื้อเกรดดีไม่ได้หรอกคุณน้องมันแพง กินเกรดพอได้หายากก็พอเนาะ ทุเรียนสองห่อ ซื้อเกรดดีห่ออันเขาแพ็คมากแต่คือเก่าพี่น้อง เริ่มเยอะอีกแล้วนี่ขยะ ปลาร่า แม่บุญรังคำสู้กับไม้ สามขวดร้อยค่ะ แม่หน่อยมากแม่บุญล่ำ แต่ว่าเขาก็ให้คะเนาะ ต้องคะ อันไหนข้างในนี่ ยังโอ้โหพี่น้องเดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ดิฉันต้องอ่านป้ายก่อนอ่านป้ายก่อนนะ แสดงว่ามันบ่ได้ให้หน่อไม้ค่อยอีกแล้ว ลูกสาวค่อยมาลืมอีกแล้วค่อยว่า ส่งของให้แม่น้อยนี่บ่มีว่าบ่ลืม บ่เคยได้ครบจักเที่ย อันนี้ก็อีกแล้วสงสัย เงินก็ยังพันเอาน้ำเฮาได้นี่ เที่ยวก้อนนี่ก็ส่งข้อความไปเป็นอาทิตย์จังตอบ อีหลาคือว่าเงินแม่มันเป็นเท่าไหร่ว่าซั่น อาทิตย์หนึ่งนางจังตอบ โอ้ย บ่ได้ใจดีเด้อ ว่าสิได้ของฟรีคนนี่ ของค้าของขายเขาเคยเป็นแม่ค้าเนาะ เดี๋ยวก็สิส่งหาร่อนอยู่ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ของแม่เนี่ย โอ้ยเก็บขยะไปน้ำพี่น้องเลย พอดีอะสงสัยจะได้กินข้าวกับอัน เอฟมานี่ละ อันนี้คืออะไรไม่ห่อดีแท้ สิเก็บตัวห่อไว้ปะนะ ถ้าได้ใส่ของไปเมืองไทยเนาะ เก็บยังดอกผู้บริสุทธิ์ยังไปฝากไปละ ถุงกันนั่นนะถุงแพ็คความเย็นที่ดี หักเสียดายเนาะมันเฮ็ดว่างาม เฮ็ดว่างามก็สิขาดย้อนตาแม่นี่แหละ แม่พอเห็นห้องสงสัยจะเป็นขนมโคก ซุ่มหน่อยสั่งขนมโคกแล้วก็ ขนมเทียนใส่หวาน แล้วก็ขนม ตาล คิดว่านะ สั่งมาเผื่อไอ้ปูด้วยนะแต่ว่า ไอ้ปูเดี๋ยวต้องบอกมันให้แม่หน่อยเอาเนื้อมาก่อนเพราะว่าเนื้อก็มาแล้วค่ะเขาส่งแล้วส่งแต่เมื่อวาน คันว่าถึงตอนนี้แต่ถ้าว่าถึงมื้อนี้บ่ายมื้ออื่นเช้าก็ฮอดค่ะ ซุ่มเอ็นเนื้อกับกระดูกหมูเนาะกับหูหูหมู ป๊าด มีแต่กาบความหอ ความหอพี่น้องเฉพาะอันนี้กะโลนึงก็คือ เขาเก็บดอก หอมห่วยๆคือสิเป็นแหนมซี่โครงหมูว่ะ อืมเด้อสิอบเดี๋ยวนี้แหละกูสิสันเดี๋ยวนี้แหละ ตืดพี่น้อง ตืดเฉพาะอุปกรณ์การห่อกะโลนึง น้ำหนักค่าไปรษณีย์ว่าไปแล้วเครื่องนึง คากิ คากิแช่แข็งคากิที่เขาต้มมาแล้วนะทำกินได้เลย นี่ คากิโอ้ยมีกระดูกนะจ๊ะเอามาไว้ถ้าต้มยำ อันนี้ขนมตาล อันนี้ขนมครก ขนมครกสี่อะสี่อัน นี่ ปกติแพ็คหนึ่ง สี่เจ็ดสิบเก้าเขาจัดรายการก็ได้ขัววืด ใบมะกรูดสามแพ็ค แหนมหมูถูกต้อง สิอบเดี๋ยวนี้แหละแหนมหมูน่ะสิกินเขาเอ๊ะเดี๋ยวก่อน สิกินแหนมซี่โครงหมูหรือสิกินนี่ น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าบองสมุนไพรรุ่นปลาร้ากรอบฟูนะจ๊ะ สั่งมากินเดี๋ยวโรยข้าวเนาะ อบอันนี้นั่นแหละกินอันนั้นดีกว่าอยากวัสอย่างเนาะ เมื่อพอดีใบมะกรูด พอดีเลย อันนี้ใบมะกรูดที่เก็บที่ต้นตัวเองเกือบหมดแล้วพอดีเลย ขนมเทียนไม่ได้ให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะหยุมหัวขนมเทียนก็บ่ให้ข่อยหน่อไม้ก็บ่ได้ให้ข่อยข่อยเขียนหน่อไม้สมกับหน่อไม้นั่นอีกก็บ่เอามาให้ข่อยเด้ แต่ยังว่าอัน คันแล้วส่งของมาให้ครบนะถือว่าเป็นเรื่องปกติแห้ง แล้วส่งของมาให้ข่อยบ่ครบพี่น้อง ย่ามใดกับย่ามนั่น นี่ใส่ไปบัดนี้ เอาลืมอีกถุงนึง อันนี้ยี่สิบห้าคนค่ะ ใส่ไปบัดนี้จนลืมพุ่นละจนฮอดสิ้นปีหน้าพุ่นละบัดนี้ สั่งมาสามห่อ หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง ขนม นั่นแม่ก็บ่ได้เบิ้ง สิส่งข้อความไปหาลำอยู่ อีหลาส่งของแม่บ่ถือแก๊สเทีย เอาละ อันนี้ก็สิกินเนาะ เทใส่ถ้วยเลยสิมึงกันนะ น่ากินเนาะ หากระปุกใส่ท้อง ไปหากระปุกใส่ พร้อมเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งอันนี้เป็นปลาร้ากรอบด้วยนี่น้ำพริกปลาร้ากรอบ ปลาร้าบองกรอบฟู ฟ้าเปิดถุงออกกระไดหลายอยู่ได้พี่น้อง ของโอท็อป อำเภอชำนิดจังหวัดบุรีรัมย์ จะอ่านถูกบ่อำเภอนะ ก็สิห้อยเข่ากินแซ่บๆยั่วๆ ใจเย็นๆ จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ไงเขย่ามันหน่อย ได้สองกระปุกพอดีเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วยอยู่ป๊าด หอมติดมือห่วยห่วย ขออภัย เขาก็มีแล้วเดี๋ยวจะอุ่นแล้วก็จะกินอ่างหนาแล้ว ดูสิ อืม อืม แซ่บ อบหมดเลย แล้วค่อยเก็บเข้าตู้เวลาจะกินก็แค่อุ่นไม่ต้องวุ่นวายหลายอย่าง อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะเมื่อนี้ หนึ่งร้อยโครน โอ้ยแสบน้ำพริกไหม ปูสิมักได้นี่ แม่งแน่ย่ายอะไรใบเลย อันนี้ก็สิเอาไว้ ข้างนอกหนึ่งแพ็ค เพราะจะกินกาแฟหลังจากกินข้าวกับคุณพี่ โอเคนะคะเดี๋ยวจะอัดคลิปกินให้ดูเด้อ